มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ไลฟ์สดแล้ว เอาไม่ได้หรอก วันไหนที่ลูกค้าเราสวยเราก็ต้องไลฟ์สดนะคะ เราต้องอวด เราต้องอวดว่าลูกค้าเราสวย สวัสดีค่ะ Beauty Number One จ้า วันนี้จะมีผมสวยๆมาอวดนะคะ วันนี้ยืดผมเสร็จแล้ว น้องเมย์มายืดผมตัวโปรตีนนะคะ น้องมาจับกล้องให้พี่ก่อน จ้ะ จับอยู่ประมาณนี้นะ แล้วก็ขยับเข้ามาใกล้ๆได้ แล้วก็บางทีก็ขยับออกมาแบบนี้ ขยับมาได้อะ สวัสดีค่ะ ไม่เห็นคอมเมนต์เลย มีใครเข้ามาดูบ้าง อันนี้น้องเมย์ผมยาวมากเลยนะคะ ผมยาวมาก อันนี้ยืดเสร็จแล้ว อยากอวดว่าความเงางามของเส้นผมนะคะ เงาสวยแบบนี้เลย ว้าวว้าวว้าว ตัวนี้เป็นตัวยืดโปรตีนเคราตินนะคะ สาวๆ คนไหนว่าง คนไหนว่างมีเวลาว่างก็แวบๆมาได้เลยนะ คิวเสาร์อาทิตย์ คิวเสาร์อาทิตย์พรุ่งนี้ยังมีคิวว่างอยู่นะคะ ช่วงนี้สาวๆเราต้องสวยสู้กับโควิดนะคะ นี่ค่ะ ผมที่เรายืดเนี่ยจะทั้งตรงทั้งมีน้ำหนักเงาสลวยแบบนี้เลยนะคะ ว้าวว้าว จ้า เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของลูกค้าคนสวยของเราหน่อยวันนี้ สวัสดีค่ะน้องเมย์น้องเมย์ยืดผมล่าสุดนานแค่ไหนแล้วคะ
สวัสดีค่ะ สามปี
โอ้ สามปีแล้วเพิ่งได้มายืด สวัสดีค่ะ ปูนิ่มชลดา ผิดที่เราเจอกันช้าไป น้องเมย์ยืดผมมาแล้วสามปีแล้วก็ทำสีไหมคะผม
ไม่ทำ
ผมไม่ได้ทำสี ผมไม่ได้ยืดมันก็แสดงว่าสามปีนี้คุณไม่ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำเลย
<laughs> แล้วเนี่ยแล้วยืดไปนี่คุณอีกกี่ปีคะเนี่ยคุณจะเข้าร้านเสริมสวยอีกเนี่ยค่ะ คะยืดผมสวยขนาดนี้คงอีกสามปีนะคะ ที่จะมาหนูจะมาหาพี่อีกสามปีนะคะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ อีกสามปีเราก็เจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ สวยขนาดนี้ ของเรารับประกันผลงานนะคะ ถ้ามีอุบิเหตุเกิดว่าผมไม่สวยไม่ดี เราทำซ้ำให้ฟรี รับประกันผลงานทุกเคส ผม ผมที่เรายืดดัดทำสีค่ะ ไม่สวยเราไม่ให้ออกจากร้านนะคะ เราไม่ยอม ไม่สวยเราไม่ยอม สวัสดีค่ะ happy happy time เนี่ยจ้า เงาสลวยแบบนี้เลย สวัสดีจ้าคุณแม่ละวีวัน คุณแม่เป็นไงบ้าง คุณแม่เปิดร้านได้ไหมเนี่ย ฮะ ช่วงนี้ก็แล้วก็เปิดร้านรับรับลูกค้าเรื่อยๆ ได้เรื่อยๆนะคะสำหรับใครที่ทักเข้ามาจองคิวก็ได้ได้แบบ วี ไอ พี วี ไอ พี แบบนี้เลยค่ะ เราช่วงช่วงนี้จะดีหน่อยนะคะ ลูกค้าไม่เยอะ แล้วก็เราก็ทำงานได้แบบไม่รีบร้อน เราก็ได้ผลงานออกมาดีนะ ถ้าใครอยากทำผมช่วงนี้นะ เป็นจังหวะที่ดีเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าก็ไม่เยอะช่างก็ไม่รีบ ผลงานจะออกมาดีมากจ้า แบบนี้แบบนี้เลย อ่าผมน้องเมย์นี่เป็นผมบริสุทธิ์นะคะ สามปีแล้วที่ไม่ได้ทำอะไรเลยน้องไม่ได้ยืดแล้วก็ไม่ได้ทำสี ค่ะ จ้า เดี๋ยวเราจะส่งลูกค้ากลับบ้านกัน เราก็อยากอวดแค่นี้แหละ อยากอวดว่าลูกค้าเราสวย อยากอวดว่าลูกค้ามายืดผมเสร็จแล้วเราจะให้ส่งลูกค้ากลับบ้านกันนะคะ ขอบคุณค่ะทุกคน แล้วจะมาอวดอีกนะคะ